ขอกราบนมัสการวิทยากรผู้ทรงเกียรติ ที่ท่านจะมาให้ความรู้แก่เรา และเป็นผู้ที่ริเริ่มสร้างตำนานของพระพุทธศาสนา คือเจ้าคุณสะอิ่ง เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ที่พระสิรินันทเมธี เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชปริยสุธี เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ในราชทินานามที่พระเทพสุวรรณโมรี เป็นพระราชาคณะชั้นธรรมในราชทินานาม ที่พระธรรมพุทธิมงคล อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ที่เป็นหัวเรือใหญ่ ในการสร้างพระใหญ่หลวงพ่ออู่ทอง ขอกราบอาราธนานิมนต์ สู่เวทีเสวนา
ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านทุกคน ที่ให้โอกาส มาปรากฏตัว ต่อหน้าชุมชน ชาวอู่ทอง อย่างเป็นทางการ เป็นครั้งแรก ในวันนี้ ก่อนที่จะได้พูดเรื่องราว ตามที่พิธีกร และรัตนา ก็จะปรารภความหลัง เล็กๆน้อยๆที่ญาติโยมชาวอู่ทอง อาจจะรู้ ละแคะละคายมาบ้าง อาตมาภาพ กับอำเภออู่ทอง มีความเกี่ยวข้องผูกพันกันมา ไม่น้อยกว่าหกสิบปี จากครั้งแรก ที่มาบวชเป็นสามเณร โบสถ์เก่าวัดช่องลม เดี๋ยวนี้รื้อทิ้งไปแล้วหาซากไม่ได้ ให้พระค้นว่าบ้านใครบวชนาคแล้วก็มี ภาพโบสถ์เก่าไว้บ้างไหมจะเอามาดูจำไม่ได้ว่ารูปร่างเป็นยังไงโบสถ์เก่า บวชปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นับจากนี้ไปเท่าไหร่แล้ว หกสิบห้าปี หลายท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้ยังไม่เกิด นี่เป็นความผูกพันเริ่มแรกที่มีกับอำเภออู่ทอง ตั้งแต่สมัยตลาดอำเภออู่ทองนี้ยังเป็นตลาดมุงแฝกบ้างมุงสังกะสีบ้าง ครั้งกันโน้น แล้วก็อยู่จำพรรษาที่วัดเขาพระ ปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งพรรษา นี่คือเริ่มแรกที่มีความผูกพัน ที่ที่ไปแกะพระปัจจุบัน เดิมมันเป็นภูเขา และตรงนั้นมีน้ำตก หน้าฝนจะมีน้ำตกแต่ก่อนในฝนมันตกชุกกันนี้ ตอนอยู่วัดเขาก็ไปอาบน้ำตก แถวๆนั้นเรื่อย แต่ตอนที่ เขามาสัมปทานระเบิดภูเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วก็เลยไม่รู้ ไปอยู่สองพี่น้อง ก็ไม่ได้รู้ไม่ได้อะไรไม่ได้ติดต่อนอนเรื่องกันมา แต่ก็มีความคิดมีความผูกพันที่จะพัฒนาเมืองอู่ทองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย คิดมาแล้วประมาณสามสิบ เกือบเกือบสี่สิบปี ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คิดที่จะทำเมืองอู่ทองเนี่ย ก็อาจจะมีคนแว่วบ้าง คือคิดจะสร้าง สวน สามก๊ก ที่เรียกว่าสวนสามก๊กก็คือจะ สร้างตัวละครในนิยายเรื่องสามก๊ก ซึ่งเป็นวรรณกรรมดังของอินเดียและของประเทศจีน ก็มาคิดว่า ไอ้วรรณกรรมจีนเรื่องสามก๊ก เป็นวรรณกรรมที่นักการเมืองนักการทหาร ทั่วโลก ไม่มีใครไม่รู้ ถ้าเรามาสามารถสร้างได้ที่ อู่ทองนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักทั่วโลกมา เที่ยวกันได้จริงๆ ที่คิดอย่างนี้ก็ช่วงนั้นก็มีคนที่มีสตางค์มาบวชอยู่ด้วย คือคุณเกียรติ ศรีเฟื่องฟุ้ง บวชอยู่ด้วยที่สองพี่น้อง แล้วก็พากันไปเที่ยวเมืองโบราณของเสี่ยเล็ก เสี่ยเล็กกับเจ้าขององค์ ตัวแทนจำหน่ายเบนซ์เก่า เขาสร้างเมืองโบราณที่สมุทรปราการ เสร็จก็กลับขึ้นรถมาด้วยกันก็คุย เราก็บอกว่าถ้าเราทำเนี่ยต้องให้ดังไอ้เสียเล็ก คุยกับคุณเกียรติ แล้วเขาก็ถามว่าจะทำอะไร เอาก็ทำส่วนสามก๊กสิ เพราะส่วนสามก๊กเนี่ยมันเป็นวรรณกรรมที่ทั่วโลกรู้จักทั้งนั้น เสียเล็กเขาเสียสร้างเมืองโบราณสมัยอยุธยาคนก็ไปเที่ยวกัน เรามาสร้างสวนสามก๊ก ก็ให้แนวคิดเขาไปว่า สามก๊กนี่มันมีอยู่สามก๊กด้วยกัน ก๊กเล่าปี อยู่ที่เสฉวน ก๊กซุนกวน อยู่ที่ เมืองอะไร ซุนกวนนะ <laughs> เกแล้วก็ก๊กโจโฉอยู่ที่ลกเอียง เก่งจิ๋วเลย แวว ก็ให้ไปจับฉลากกัน คุณเกียรติเขาเป็นเกี่ยวดองกับคุณชินโสพลพานิช แล้วก็แท้เดียวกับคุณอุเทนเตชะไพบูลย์ตอนนั้นยังอยู่กันครบแหละ ว่าใครจะเอาก๊กไหนก็ไปสร้างละครตัวนั้นมา เกียรติก็เห็นดีด้วย แล้วก็มาเดินดูที่กันหลังเขาถ้ำเสือ ตรงเขาเพชรน้อยที่เขากำลังระเบิดกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย เอาด้วยอาตมาก็ทำเรื่องเลยเป็นคนดำเนินเรื่องทั้งหมด ทำเรื่องขอใช้พื้นที่ป่าสงวนเขาเรียกป่าเขาเพชรน้อย ช่วงนั้นท่านบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณเป็นรัฐมนตรีช่วย กระทรวงเกษตร ก็ติดต่อเราก็วิ่งเต้นบอกท่านรัฐมนตรี รัฐมนตรีก็เห็นดีด้วย ก็อนุญาตให้ใช้พื้นที่หนึ่งพันไร่ เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่แหละพื้นที่นั้นละอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ปัจจุบันจะอยู่ไกลก็ไม่รู้ ก็ตกลงว่าจะทำกัน แต่ว่าจะทำในนามมูลนิธิก็จะตั้งมูลนิธิขึ้นมา รับผิดชอบงานตรงนี้ ก็มาดูที่ดูทางเอากันละ ตกลงก็จะทำ ก็จะมาคุยกับผู้ว่า ช่วงนั้นคุณชุมพล โลหะชาละเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย และเขาก็เป็นเพื่อนกับคุณเกียรติศรีเฟื่องฟุ้ง ก็นัดกันมา ก็อาตมานี่แหละ ช่วงนั้นท่านจรินทร์กาญจโนมัยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ไปพบท่านผู้ว่าคุณชุมพลอาตมาแล้วก็คุณเกียรติศรีเฟื่องฟุ้ง ก็ไปคุยกันเรื่องว่าจะสร้างสวนสามก๊ก ท่านผู้ว่าก็เห็นดีด้วย แต่ว่ามีข้อแม้ว่าสร้างแล้วให้ยกให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็จะออกบัตรชมฟรีให้ตระกูลที่มาสร้างเนี่ยตลอดชีพ แต่ผู้ที่สร้างนี่ต้องการจะสร้างในนามมูลนิธิ ตกลงเงื่อนไขตรงนี้ไม่ได้ โครงการก็เลยพับไป พับไปแล้วผลที่สุดเขาก็ยังติดใจเรื่องนี้อยู่แหละคุณเกียรติฟงฟงอ่ะ ตอนหลังเขาลาสิกขาไปเขาก็ไปตั้ง มูลนิธิของเขาเอง แล้วก็ไปสร้างเจดีย์เขาเรียกว่าเจดีย์โป้ยกั๊กแบบเจดีย์ที่มังกรสวรรค์แล้วนี่แหละ แล้วก็ไปเขียนภาพเรื่องสามก๊กไว้ในเจดีย์แล้ว เดี๋ยวนี้ไปดูก็เรื่องนั้นก็ยังอยู่ที่นั่น ไอ้ที่ตรงนี้ก็เลยค้างมา นี่เกี่ยวกับเรื่องเมืองอู่ทองโบราณที่เรื่องสวนสามก๊ก กับคิดจะสร้างเมืองอู่ทองยุคดั้งเดิมไว้ในจุดในโซนนี้ด้วยจุดหนึ่ง ก็กันที่ไว้ประมาณสักร้อยไร่สองร้อยไร่ สร้างเป็นเมืองอู่ทองโบราณ นี่เป็นความฝันที่ฝันมาแล้วเมื่อสี่สิบปีก่อนโน้น ก็หลายเรื่องอยู่หรอกแต่ก็เล่าให้ฟังอ่ะอาตมาก็ชอบคิดอะไรต่ออะไรเรื่อยไปอย่างนี้แหละ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นี่ขอเท้าความหลังอีกหน่อย เกี่ยวกับเมืองสุพรรณเนี่ยอาตมาคิดอยู่ตลอดเวลา ว่าจะทำยังไงให้มันเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญมาก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คุณสายหยุด พลเอกสายหยุดเกิดผลเป็นผบ.สูงสุด ก็มาออกทีวีว่าหาที่จะสร้างอนุสรณ์สถาน ให้แก่ผู้สละชีวิตเพื่อชาติ จะสร้างที่พุทธมณฑลไม่เหมาะเป็นศาสนสถาน อาตมาดูพอเช้าก็ไปเลย ไปที่วัดสนามชัย สนามชัยปัจจุบัน เป็นวัดร้าง มีเนื้อที่ดูเหมือนจะห้าสิบหกไร่ ก็เสนอแนว ให้การสร้างอนุสรณ์สถานแห่งชาติเพื่อระลึกถึงวีรบุรุษที่สละชีพเพื่อชาติ ก็ให้เหตุผลไปว่าไอ้สถานตรงนี้มันน่าจะเป็นอนุสรณ์สถานสำหรับวีรชนครั้งโบราณโบราณมา เพราะปี สองพันห้าร้อยสาม ห้าร้อยสี่ มีการขุดแหล่งเปิดกรุวัดต่างๆในสมัยผู้ว่าพัฒน์บุญยรัตพันธ์ ไปเปิดกรุที่เจดีย์วัดสนามชัยเจอแต่เถ้ากระดูกจำนวนมาก ก็นึกว่าน่าจะเป็นเถ้ากระดูกของทหารที่ตายในสนามรบ แล้วก็เก็บเอามา นิรนามจำไม่ได้สมัยก่อนไม่มีการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ก็เลยรวมเผากันแล้วก็มาเก็บไว้ในเจดีย์วัดสนามชัย ก็ให้เหตุผลว่ามันมีพื้นฐานทางประวัติศาสตร์อย่างนี้ ควรจะมาสร้างที่นี่ ช่วงนั้นคุณทองหยดจิตรวีระเป็นรองนายกรัฐมนตรี คุณจุพลศิลาอาชาเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ก็บอกไปลองสองท่านนะช่วยกันหน่อย ก็ไม่มีใครช่วย คุณจุพลบอกว่า แล้วตอนหลัง กองทัพอากาศมีที่อยู่ที่สามเหลี่ยมดอนเมืองสามสิบหกไร่ ตอนนั้นพลอากาศเอกแท้แคล้วสุศิลวรเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศ ก็ยกที่ตรงนั้นให้พลเอกสายหยุดไปสร้าง เราก็ไม่เห็นด้วยก็ค้านไปว่าไอ้กรุงเทพมันสร้างไม่ได้ตรงนั้นไม่มีที่จอดรถ และหลักฐานทางธรณีวิทยาก็บอกกรุงเทพเนี่ยแผ่นดินมันทรุดปีละหนึ่งเซน แต่เขาก็ไม่เอา คุณจุพลก็มาบอกว่าไอ้ตรงนั้นคือจะสร้างให้กับ วีรชนที่ตายในการปราบปรามคอมมิวนิสต์ ไอ้ส่วนไอ้ที่ใหญ่เขายังไม่สร้าง ก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงมันก็เลยล้มโครงการนี้โครงการใหญ่ๆที่จะทำให้เมืองสุพรรณเนี่ย สองโครงการเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นได้รู้ว่าเมืองสุพรรณดังเลยระดับไม่รู้เท่าไหร่แล้วใช่ไหม แต่ก็ยังไม่ ไม่หยุดคิด ก็จากที่ท่านผู้ว่า ท่านรัฐมนตรีเนี่ย เคยคุยกันสมัยก่อนๆก็ เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาก็ว่าเออพุทธศาสนาเนี่ยมันเข้ามาในดินแดนสุวรรณภูมิของเราเนี่ยตั้งแต่ครั้งโน้นครั้งโน้น ก็มาอยู่กันเป็นพันๆปีแล้ว ในประเทศที่พุทธศาสนาไปประดิษฐานมั่นคงสมัยโบราณคนโบราณก็นิยมจะสร้างพระ แกะสลักที่ภูเขา อย่างอัฟกานิสถานก็สลักที่ภูเขาบามิยัน ประเทศจีนก็ที่พวกเรารู้จักคุ้นๆกันมาก คน ไทยที่ไปเที่ยวกัน ก็คือที่เมืองเฉินตู มณฑลเสฉวน ที่แม่น้ำหมินเจียงก็มีเรียกกันว่าหลวงพ่อเลือดสัน นั่นก็สลักไว้ที่หน้าผาติดกับแม่น้ำหมินเจียง เป็นพระพุทธรูปนั่งห้อยพระบาทคล้ายๆกับหลวงพ่อโตวัดป่านี่แหละ สูงเจ็ดสิบเอ็ดเมตร ก็มานึกว่าเมืองไทยมีพุทธศาสนามาประดิษฐาน นับเป็นพันปี มันก็น่าจะมีการแกะสลักพระพุทธรูปตามภูเขา เหมือนเหมือนกับประเทศที่พระพุทธศาสนาไปประดิษฐานพร้อมๆกัน ก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะอยากจะให้มันมีว่างั้นเลย ก็พอดีได้ข่าวว่าสมเด็จพระสังฆราชท่าน จะไปสลักที่เขาชีจันทร์ ก็ดีใจ ก็เรียกว่าเราก็เลิกคิดแล้วไม่ต้องคิดแล้วถ้ามันมีแล้วเราก็ไม่ทำปรากฏว่าเขาชีจันทร์ สลักไม่ได้ ก็ต้องมาคิดต่ออีกว่าจะทำยังไง ก็มาหาที่ ก็ที่นี้ตั้งแต่จากไปแล้วไม่ได้กลับมาอีกเลยตั้งแต่ปีเก้าสี่ ไอ้วันหนึ่งก็นั่งรถมากับท่านเจ้าคุณ วัดพระปฐมเจดีย์ก็คุยเรื่องนี้ให้ท่านฟัง นั่งรถผ่านมาสายมาลายแมนเลยโรงพยาบาลมาหน่อยก็เห็นหน้าผา ที่โรงโม่ของคุณทองอยู่ ไประเบิดทิ้งไว้ ก็แวะเข้าไปดูว่าจะสลักหน้าผานี้ เพราะมันอยู่ชาย ถนนเห็นได้ง่ายผ่านมาก็เห็นเลย ก็เข้าไปดูไกลๆก็ปรากฏว่าถ้าสลักตรงนี้จะต้องระเบิดอีกไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เพราะว่ามันได้แค่เปลือกหินระเบิดเข้าไปหน่อยเดียวทำไม่ได้ ถ้าจะระเบิดมากๆก็นึกว่า พวก เอ็น จี โอ คงไม่ยอมแน่ แล้วก็เลียบเขาเรื่อยมามาเห็นหน้าผาที่สลักอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่เคยมาอาบน้ำตกสมัยเมื่อสี่สิบ หกสิบปีก่อน โอ้เห็นตรงนี้ใจวูบเลย ตรงนี้สลักได้ ก็สลักได้ใจเรานะเราไม่มีวิชาการไม่มีความรู้อะไรหรอก ก็นึกว่าสลักได้ ก็ตัดสินใจว่าจะสลักตรงนี้ ก็ให้ช่างที่วัดป่าแล้วแหละก็ยังไม่ได้คุยกับใครทำเองคนเดียว มีตังก็สะสมเครื่องมือไว้ ทำนั่งร้านเองมหาวิชัยเนี่ยรู้ดี <laughs> ทำนั่งร้านเองทั้งหมดเลย ต่อนั่งร้านกันที่วัดป่าแล้ว พอเสร็จแล้วก็คิดเอ้าจะเอาทำกันแล้วก็นั่งร้านมาก็ทำทำทำ ก็มีจดหมายไปปรึกษากรมทรัพยากร ธรณีหรืออะไรเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องหินเขาแจ้งมาว่า หินตรงนี้ไม่เหมาะที่จะสลักพระ มีความเสี่ยงสูงเพราะอาจจะไปเจอโพรงเจอถ้ำใจเราก็ตกอีกแล้ว เดิมจะสลักตรงหน้าผาใหญ่ ตรงหน้าผาใหญ่ด้านฝามือพระองค์ปัจจุบันเนี่ย หน้าผาตรงนั้นนะมันสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จะสลักให้ใหญ่ที่สุดในโลก พระพุทธรูปหลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือพระเลอสันนั้นสูงเจ็ดสิบเอ็ดเมตร เฉพาะที่สลักหน้าผานะ เราก็จะเอาให้ใหญ่กันนั้น ก็กำหนดไปเลยสูงหนึ่งร้อยแปดเมตรหน้าตักกว้างแปดสิบสี่เมตร จะทำตรงนี้จะทำเอง และผลที่สุดกรมทรัพย์ติงมาว่า ไม่น่าเสี่ยง ใจเราก็ฝ่อ เออตรงนี้เอาช่างจีนมาตีราคาแล้วประมาณเก้าร้อยล้านบาท ไอ้ที่ร้อยแปดเมตรเนี่ยนะ เอาที่ไหนมาเราก็เริ่มจากศูนย์ไม่มีตังค์ไม่มีเลย ให้จะทำยังไง ก็ผลที่สุดก็มีพวกกันรู้จักกับไอ้บริษัทรัชดาหินอ่อนเนี่ย ก็ให้เขาเชิญรัชดาหินอ่อนแล้วมาดูที่เขามีชำนาญเขาคล้ายๆว่า เขามีอาชีพในการแกะสลักหินโดยเฉพาะเลย แต่ว่าสลักภูเขาเขาก็ยังไม่เคยแต่ก็เอาภูหินเนี่ยไปสลัก เป็นพระพุทธรูปเล็กบ้างใหญ่บ้างตามขนาดก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ก็ให้เขามาดู ให้ตัวเจ้าของบริษัทมาดูเองเลย ด้วยใจเราเนี่ยเรามั่นใจว่าสลักได้ เพราะหินที่เราดูแล้วเนี่ย มันมีความแน่นพอไอ้ที่มันเป็นรอยร้าวรอยลานเนี่ยมันเกิดจากแรงระเบิด และที่ระเบิดไปเนี่ยมันถึงกลางเขาเรียกว่าถึงแก่นของหินแล้วถ้าเราพูดเหมือนกับต้นไม้ ด้วยความรู้สึกของเราไม่ใช่ความรู้ไม่ใช่วิชาการ มันน่าจะได้ เอาบริษัทมาดูมาดูเขาบอกว่าสลักได้หลวงพ่อ เอาสลักได้แกมาสลักเลย ผลที่สุดเลยที่ร้อยแปดเมตรอาตมาไปทำนั่งร้านแล้วจะสลักมันเองเลย ติดต่อจะซื้อเครื่องมือไอ้แกสลักก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปกี่รูปปลายถ้าสลักเองนั่นแหละ <laughs> ก็คงจะจ้างพวก ช่างลำแถวอู่ทองเนี่ยไป <laughs> สลักกันแล้วล่ะ ผลที่สุดก็เลย ไม่เอากลัวถ้าพลาดไปมันเก้าร้อยล้านนี่เราไม่มีมันจะเสียหายมาก ก็เลยตกลงในบริษัทรัชดาหินอ่อนเนี่ยเขาเรียก แปดสิบห้าล้านไม่บวกภาษีมูลค่าเพิ่มจะบอกค่าแรงนะ เราก็ตกลงเลย เอาทำเลย ทำได้ทำเลย ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมก็ทำเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ก็ยังไม่ ไม่มีปัญหาอะไร มาถึงปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่า น่าจะสำเร็จได้ แล้วก็คิดว่าโครงการเนี่ยจะทำให้สำเร็จเริ่มทีเดียวว่าจะให้สำเร็จภายในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า เนี่ย แต่ว่าอย่างว่าแหละ หินมันไม่ใช่โฟม <laughs> มันหินกว่าจะสลักได้แต่ละเซนแต่ละนิ้วมันยากเย็น และผลที่สุดก็ได้แค่หน้า สำหรับองค์กับฐานเนี่ยมันไม่มีรายละเอียดอะไรหรอก ก็คุยกับบริษัทรับเหมาว่าก็น่าจะเสร็จไม่เกินเดือนมีนา ถ้าเกินมีนาก็ครบสามปีพอดี ตามกำหนดที่ตกลงกันไว้ ว่าเราจะใช้เวลาเวลาทำการ สามสิบเดือน สามสิบเดือนก็คือสองปีครึ่งหรือสามปี สามสิบเดือนก็สองปีครึ่ง แต่นี่มันก็เข้ามาแล้ว ห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าก็สามปีก็สามปีครึ่งแล้ว ถ้าสองปีครึ่งแล้วก็ประมาณ